สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเริ่มต้นเรียนรู้การใช้งานโปรแกรมเครื่องสแกนลายนิ้วมือนะครับผม โปรแกรมนี้จะชื่อว่าโปรแกรม RightScan Attendance Management นะครับ ในขั้นต้นนะครับ ในเบื้องต้นนะครับ เปิดโปรแกรมขึ้นมาครับ Username และ Password ที่เป็นค่าเริ่มต้นของโปรแกรมนะครับ จะใช้คำว่า admin และ admin สะกดตามที่ผมจะสะกดเลยนะครับ admin admin นะครับ แล้วก็กดปุ่มเข้าสู่ระบบ เมื่อเข้าสู่โปรแกรมนะครับ จะมีหน้าต่างโปรแกรมดังนี้นะครับ เราจะเห็นนะครับ ในโปรแกรมเนี่ยจะมีอยู่ 5 หัวข้อหลักๆ คือ 1 องค์กร 2 เครื่องบันทึกเวลา 3 งานบุคคล 4 การจัดการเวลาทำงาน 5 การตั้งค่าโปรแกรม ซึ่งในการใช้งานครั้งแรกเนี่ย เราต้องทำตั้งแต่ข้อ 1.1 ถึง ข้อ 4.4 นะครับผม ในครั้งแรกนะครับ เราต้องตั้งค่าต่างๆ ดังนี้นะครับ แต่ครั้งต่อไปเนี่ยขั้นตอนจะน้อยกว่านี้ เราแค่ดึงข้อมูลแล้วก็คำนวณเวลาได้เลย ผมจะพูดถึงทีละขั้นตอนนะครับ ในขั้นนี้เรามาดูกันเรื่องของข้อ 1 องค์กรก่อนนะครับ ขั้นที่ 1 นะครับ ไปที่ข้อ 1.1 บริษัทครับ กดปุ่มบริษัทจะมีหน้าต่างเด้งขึ้นมานะครับ กดปุ่มเพิ่มนะครับ พิมพ์ชื่อบริษัทเข้าไปนะครับ บริษัทของเราเองนะครับ บริษัท ตัวอย่าง จำกัดนะครับ ชื่อ 2 ไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะครับ ที่อยู่ พหลโยธิน แขวง จอมพล เขต จตุจักร นะครับ กรุงเทพ 10900 นะครับ อันนี้คือชื่อที่อยู่บริษัท Analytics นะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ 02 930 9325 ครับผม อีเมลที่ใช้สำหรับติดต่อ tel 02 939 3151 @g.com อ๋อขอโทษทีครับ tel 029393151@gmail.com นะครับ ส่วนอื่นถ้าเกิดว่าของคุณมีนะครับ คุณก็กรอกให้ครบนะครับ เมื่อกรอกเสร็จแล้วกดบันทึกครับ บันทึกเรียบร้อยแล้วกดปุ่มโอเคนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ไปที่ข้อ 1.2 แผนก นะครับ แผนกเมื่อเราจะเห็นว่า เมื่อกดปุ่มนี้มีหน้าต่างได้ขึ้นมาเนี่ย มันจะมีชื่อของบริษัทที่เราสร้างไว้ในขั้นตอนที่ 1.1 นะครับ กดเพิ่มครับผม สร้างแผนกที่เรามีทั้งหมดนะครับ ในที่นี้ผมขอสร้างตัวอย่างสัก 3 แผนกนะครับ แผนกพนักงานใหม่ แผนกนี้สร้างให้ผมไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาที่เรานำเข้าพนักงานใหม่เข้ามาเนี่ย เราต้องเอาพนักงานใหม่มาพักไว้ที่แผนกหนึ่งก่อนที่จะย้ายเข้าแผนกต่างๆ เพราะฉะนั้นสร้างแผนกพนักงานใหม่ไว้ผมด้วยนะครับ แล้วก็คลิกไปที่ชื่อบริษัท แล้วเราก็กดเพิ่มนะครับ แผนกลาออก เอาไว้สำหรับย้ายพนักงานที่ลาออกเข้าแผนกนี้นะครับ จะได้ไม่ต้องไปรวมกับพนักงานในปัจจุบันนะครับ แผนกที่3แผนกขาย นะครับ แผนกที่4แผนกสต็อก แผนกที่5แผนกบัญชี นะครับ โอเค เมื่อผมได้แผนกทุกแผนกครบตามที่ผมต้องการแล้วนะครับ เราก็ปิดนะครับ แล้วก็ไปที่ข้อ 1.3 หัวข้อนี้เราจะสังเกตได้ว่านะครับผม ทางบริษัทเนี่ยได้ออกแบบโดยการเรียงลำดับไว้นะครับ ต้องทำตามลำดับนะครับ 1.1 1.2 1.3 ไปจนถึง 4.4 นะครับผม พอเข้ามาที่หน้าของผู้ดูแลระบบนะครับ ให้คลิกไปที่สิทธิการเข้าใช้แผนกด้านล่างนะครับ ติ๊กถูกหน้าชื่อแผนกทุกชื่อนะครับ ติ๊กที่ชื่อบริษัทก็ได้ครับ ก็จะมีเครื่องหมายติ๊กถูกหน้าแผนกที่เราสร้างไว้ ขั้นตอนนี้เนี่ยถ้าเราไม่สร้างนะครับ ถ้าเราไม่สร้าง คุณจะไม่สามารถมองเห็นแผนกที่เราสร้างไว้นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ ไปบันทึกสิทธิ์ว่าเรามีสิทธิ์ใช้แผนกนี้นะครับ เมื่อเราติ๊กถูกทุกอันแล้วนะครับ กดบันทึกสิทธิ์ครับ เขาจะให้เราใส่รหัสผ่านเนี่ยเพื่อยืนยันว่าเรามีสิทธิ์ ในการตั้งค่าหรือเปล่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็ใส่ไปว่าแอดมินและแอดมินเหมือนเดิมครับ เหมือนรหัสตอนที่เราเข้าโปรแกรม แล้วก็กดยืนยันสิทธิ์ จะขึ้นว่าบันทึกเรียบร้อยแล้วกดโอเค เมื่อโอเคแล้วเนี่ยเขาจะให้เราเปิดโปรแกรมใหม่อีกครั้งหนึ่งกด yes ไปครับ โปรแกรมก็จะทำการ restart ขึ้นมาอัตโนมัติ แต่ถ้าเกิดว่าโปรแกรมไม่ restart ขึ้นมา ก็ให้ double click เปิดโปรแกรมขึ้นมาอีกทีนึงครับ แล้วเข้าด้วย รหัสเดิม นะครับ รหัสเดิมก็คือแอดมินนะครับ แล้วก็แอดมิน นะครับ กดเข้าสู่ระบบครับ โอเคนะครับ เมื่อเข้าสู่ระบบแล้วเนี่ยนะครับ ถึงจะเป็นอันเสร็จสิ้นเราไปดูที่ตรงผู้ดูแลระบบอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะเห็นว่าเครื่องหมายติ๊กถูกยังอยู่นะครับผมก็โอเคแสดงว่าเราทำถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของข้อ 1.3 เนี่ยในงานในส่วนของผู้ดูแลระบบเนี่ยสิ่งที่ผมจะเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ คือเรื่องของการเพิ่มผู้ดูแลระบบนะครับ การเพิ่มผู้ดูแลระบบ ในการเพิ่มผู้ดูแลระบบเนี่ยให้เราเข้าด้วยเมนูของแอดมินก่อนเท่านั้นนะครับผมถ้าเกิดว่าเราเข้าด้วยเป็น user อื่น สมมุติว่าผมได้เพิ่ม เป็นผู้ดูแลระบบคนที่2นะครับ ซึ่งอาจจะเป็น user หรือผู้ใช้ทั่วไปเนี่ย เขาจะไม่สามารถมาเพิ่มแอดมิน ผู้ดูแลระบบให้คนอื่นได้ นะครับผม เพราะว่าสิทธิ์ของเขาจะไม่มีนะครับผม นะครับ คราวนี้เราก็มากด เราเข้ามาแอดมินอยู่แล้วนะครับ เราทำได้นะครับ เรากดเพิ่มนะครับ เราก็ใส่ชื่อผู้ใช้งานแอดมิน ต้องยืนยันทุกครั้งนะครับ ในการสร้างของพวกนี้ เพราะว่ามันเป็นเกี่ยวกับระบบความปลอดภัยนะครับ ผมใส่คำว่าแอดมินเสร็จนะครับ ผู้ดูแลระบบสมมุติเราจะให้ใครเป็นผู้ดูแลระบบ นะครับ สมมุติว่าผมตั้งว่าสมชาย สมชายรหัสผ่าน1234นะครับ แล้วก็รหัสผ่านใหม่ก็คือ12 1234นะครับผม กดบันทึกครับผม บันทึกเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค คราวนี้เนี่ยที่ของรหัสสมชายเห็นไหมฮะ จะไม่มีติ๊กถูกอยู่หน้าข้อใดๆเลยนะครับ ทางผู้ดูแลระบบที่เป็นผู้ดูแลระบบสูงสุดเนี่ย ก็ต้องมากำหนดดูว่าเราจะให้สมชายเนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับ ผมให้สมชายตั้งค่านะครับ ผมให้ไม่ให้เขาเลือกฐานข้อมูลนะครับ เครื่องบันทึกเวลาให้ตั้งค่าตัวเครื่องได้ไหมได้เราก็ติ๊กถูกไว้นะครับ โอเค ตั้งค่าการปิดเปิดประตู เราไม่ยอมเราก็ติ๊กถูกออก งานบุคคลนะครับ ให้ทำเกี่ยวกับเมนูไหนบ้าง โอเค ให้ผมให้ทำทุกอันนะครับ จัดการเวลาทำงาน ผมไม่อนุญาตให้ตั้งตารางเวลาทำงานผมก็ติ๊กถูกออกนะครับ ข้อมูลของโปรแกรม โอเคนะครับ อันไหนเราไม่เอาเราก็ไม่ต้องติ๊กถูกนะครับ อันไหนเราต้องการให้เขาทำเราก็ติ๊กถูก แล้วก็กดบันทึกสิทธิ์อีกทีนึงนะครับ แล้วก็ยืนยันอีกครั้งหนึ่ง ตรงนี้อาจจะให้ยืนยันบ่อยนิดนึงเกี่ยวกับความปลอดภัยนะครับ แล้วก็ยืนยันเข้าไปบันทึกเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค restart เครื่องอีกครั้งหนึ่งนะครับ โปรแกรมก็จะ restart ขึ้นมาโดยอัตโนมัตินะครับ จะให้เราใส่รหัสนะครับ ผมก็จะใส่รหัส SOMCHAI สมชายตะกี้รหัสอะไรนะ 1234 นะครับ กดเข้าสู่ระบบครับผม ก็จะเห็นว่าผมก็จะเข้าด้วย ผู้ดูแลระบบในนามของสมชายได้นะครับ เห็นไหมฮะ ก็ข้อ 5 หายไป ข้อ 5 จะหายไปในเรื่องของ การตั้งค่าการปิดเปิดประตู สมชายไม่มีสิทธิ์เพิ่มผู้ดูแลระบบใช่ไหมฮะ เพราะว่าเขาไม่ได้เป็นผู้ดูแลระบบสูงสุดนะครับ เขาก็จะทำได้แค่สิ่งที่เรากำหนดให้เขาทำได้เท่านั้นนะครับ ในขั้นตอนที่1เนี่ยก็จะจบแต่เพียงเท่านี้ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนที่2กันต่อในหัวข้อถัดไป เครื่องบันทึกเวลานะครับ